นี่เขาเอากันมาเด้อพี่น้องกินตำบักหุ่ง
อืมมาเด้อพี่น้องคือเก่าคือเก่ากินตำบักหุ่ง
แซ่บหลาย แซ่บคัก
บักหุ่งกับผักกาดหินเนี่ยผักกาดหิน
เออ
ผักกาดหินผักกาดเขียว
ผักกาด เขียวหินนี่ล่ะ
เขาเอิ้นหยังเกาะหน่อไม้ภาษากลางผักกาดหยังเกาะ
ผักกาดซอย ผักกาดหน่อยไอ้ผักกาดหินบ่
ผักผักกาด
อืม
เขาสิบางคนเขาสิเอิ้นนั่นนั่นเด้มัสตาร์ดมันจะแบบออกฉุนๆคือ
มันสิตับ
กินตำบักหุ่งเด้อนี่เด้อนี่กินให้เบิ่งอ่ะ
อืม
อีสานก็เอิ้นผักกาดหิน
ผักกาดหิน ไปเฮ็ดงานกันซะบ่เดี๋ยวนี้
ง่าย
เฮ็ดงานอิหยังกันออกทุกมื้อ
เจ๊
จ๋า
เอิ้นเพิ่นกินซุปผักดินป้าเนี่ย
ซุปบักลิ้นฟ้าบ่ไผเฮ็ดมา
อืม น้ำไม่
เพิ่นแนมเห็นบ่เนาะ
เห็น
ซุปเพกาบ่
อืม
ซุปบักลิ้นฟ้าใส่บักถั่วคือคราวที่แล้วบ่คะ
บ่อันนี้ใส่ง่าไหม
อ๋อ โอ้ลูกหน่อไม้ฮ้องน่าดูเลย
เราบ่มี
แสดงว่ามันเห็นหน่อไม้แล้วบ่
มันเรียนน้ำอีหญิง
เอาแม่เดี๋ยวมันจะเอาไว้ตักนี่ดอก
มันมันเรียนน้ำอีหญิงทำไมก็เลยขังมัน
บ่
อืม อันยอดโควิดลงเลยเด้
นี่แคบหมูแฮะทอดเด้อแคบหมูเนี่ย
ลงตัว
ฉีด
อืม
ฉีดยากันเบิด
วัคซีนน่ะครบกันมาแล้วไหม
เจ็ดพันเจ็ดพันเจ็ดให้มันลงเถอะเขาแห่งบาบอกบอกขยายเวลาเปิดเทอมแล้วเด้ เปิดแล้วเด้ วันที่หนึ่งพฤศจิกาเพราะมันได้ไปโรงเรียนสักเทื่อ
โอ้แคบหมูเขาเขียววองว่ะ
ดาว YouTube
โอ้ยแซ่บหลาย
พอปันกันแม่
แซ่บหลาย
มีแต่ผู้คักๆ
ตำใส่บักเอิกไหม
ไผตำน้ำไม้บอก
พี่กินเนื้อซะหน่อยใส่บักเอิกน้อยตำแต่ว่าปลาร้าเหมือนแต่เจ๊
ผักกาดเขียวเขียวปลีบ่เขาเอิ้นแม่นบ่ฮึบ่แม่นผักกาดหยัง
บ่เปิดผักกาดหิน
บ่ภาษากลางอะนะ
อืมอืมเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นซื้ออยู่
ต้นบ่เอิกจะไปถ่ายรูปเขาบ่ทันเห็นโดนเขาอืมได้มาสมัยบ่ฮู้ก็ต้นบ่เอิก
ภาษากลางก็เอิ้นผักกาดหินมั้ง
ผักกาดเขียวผักกาดผักกาดซอยบ่ว่าแม่นมันมีซื้อมันอยู่
บ่แม่น มันเป็นของผักของอีสานน่ะไหม
จ้ะกินกับลาบตัวแซ่บอันนี้เอาแม่แควเจ้าสิบ่เหลือได้แม่ กินแคบหมู อันนั้นล่ะไอ้หอมอิหยังก็มันหมูเจียวหนูเอามาให้ไปใส่ล่ะ
เก็บไว้แล้ว
เก็บไว้ให้หยังคือบ่มากิน
เจียงไว้
หญิงอะนะ
เจียงไว้
หยัง
มันหมูเสียว
มันหอมไปใบเบิดแล้ว
มันสิกินบ่
อืม
ออกไปตอนนี้
มันเหลือง
แคบหมูอันเล็กไม่มีเหรอ อันนี้มันแข็ง
มันเหลืองนัวถิ่มมันเลย
มันนั้นมันหย่ำแถวนู้นอุดรูดไปหมดแล้ว
เป็นหยังก่อน
มันเหลือง
โอ้ยตกกันกระดอน
เป็นหยังมันเป็นหยังไข่เหลือง
หนูบ่กินนัวถิ่มแล้ว
มันเป็นหยังไข่เหลือง
มันไหลโดนเที่ยง
เอาไปโดน
นี่ปนแมงดาเนาะกักปัดหยังเลย
งานเข้า
หือ ฟ้าบ่มีบ่แม่เขาน่ะอ๋อเอามาจากข้างนอก
อ้างพี่น้องมานำแหน่แซ่บหลาย
เป็นไดตลาดนัดหมู่บ้าน
บ่ไปโพสดอกเฮ้ยมัน
คนหลายบ่
หลาย
กินบ่หมดแต่มันสินั่น
มันจะเสียอย่างโอ้เพิ่นอยากมาโชว์
ไผปลูกหน่อไม้บ่
กินขนมครับบ่ซื้อมา
ตลาด ตลาดนัดปลูก
อืม ตลาดนัดคนหลายบ่หมู่บ้าน
หลาย
อยากไปนำอยู่แต่ย้านอะ
เดี๋ยวนี้บ่ย้านกันแล้วผู้ใดก็ฉีดยาเบิด
ใส่ฉีดวัคซีนแล้วเซาย้านบ่
แต่ใส่หน้ากากกันบ่
ฉีดยาใส่เบิดทุกคนก็ฉีดยากันเบิดแหละเนาะหนูไปไว้ไหน
อืม
ทำไมต้องใส่ลมอะ
อยู่ไหนล่ะไม่ใช่หมาเอาไปเลยเหรอ อยู่ไหน
หมาคาบไปแล้วมึง
อืม
แซ่บบ่คะ
อืม
แซ่บอ้าวคือนั่งเบิ่งบัดนี้
ยำเข้าเครื่องนี่เลยนะครับ
อิ่มแล้ว
บ่
หมูน่ะกวาบกวาบกวาบ
ซุปหมักลิ้นฟ้ามันต้องกินกับข้าวเหนียวเนาะบ่มีข้าวเหนียว
ปัญหาเลยข้าวเหนียวน่ะ
ให้กินบ่เจ็บ
มีส้มตำขายบ่ออกเลยว่ะ
จะบ่เรียนป้า
มีส้มตำขายบ่
ขายออกเดี๋ยวหนูก็กิน
ไหนยกมาให้แม่ดูสิไม่ใช่แกจะเอาแบบนึงคนละแบบ
บ่เป็นหยังหรอกให้มันกินซะข่อยมันบ่ดี
เอาไว้เถอะเอาไว้เถอะ
อืม
ไม่เอาแล้วหญิงกินเท่าที่มีเนี่ยแหละ
อืม
ว่าสิเอา
แคบหมู
ว่าสิเอามันเปลวมากินมันนิ่มกว่ากัน
บ่ได้บอกว่าใส่ตู้เย็นก็ไปใส่ตู้เย็น
อุ่นเนี่ยก็บ่ได้มีแก๊สอยู่ก็ได้
บ่เสียเวลากิน
เออ
หืมหูจักเขามาจากปีบ่จิ้นกับเขาเลย
อืม
ก็บ่ได้บอกว่าใส่ตู้เย็นไม่ใส่ตู้เย็นเนาะ
ขี้คร้านบ่ขี้คร้านมันเสียเวลา
แกงแกงกะแกงกะทิมันต้องใส่บ่ใส่มันจะเสียแต่ก็ต้องอุ่นเวลาจะกิน
มันมันไม่ มันไม่ไปซื้อ
เขาเพิ่งเฮ็ดมื้อเช้านี้
มันไม่ซื้อมาอั่น
เมื่อคืนหนูอุ่นบัวลอยกินอีกเด้หน่อไม้
บ่แซ่บบ่
แซ่บคือเก่า
แม่อุ่นตัว
เสียดายมันตักไปให้เผือกไม่อยู่สองตอนบัวลอยกินกันหมดหรอ
เปลือกเปลือกหน่อไม้ซื้อมาแต่กะบินแต่เมืองพุ่นน่ะติมันละเน่าครึ่งหนึ่งแหมได้ถิ้มเขาจะได้หลายกว่านี้บ่เปลือกมันเน่า
เดี๋ยวมีเงินสิพาไปซื้อหม้องข้าวโพดอยู่ไหม
ซื้อเปลือกบ่
หนูว่าสิเฮ็ดข้าวเหนียวปิ้งกิน
มันบ่ได้ไกลเดะล่ะ
เออ
ดีบ่หน่อไม้
เนื้อปิ้งใส่เปลือกเนาะ
เดี๋ยวหาเผือกก่อนเด้อใส่เผือกแล้ว
ใส่เปลือกใส่กล้วยเนาะ
กวนใส่กะทิกับน้ำตาลบ่ยากเด้
แม่นพอได้หน่อไม้ก็อยาก
โอ้นี่น่ะไม่ยามใดมันสิบ่อยากหยังวะ
ยาก เพิ่นสิอ้วนไปหน้าถ้าเบิ่งเด้อ
อ้วนเป็นอ้วนอีหลี
อย่ามาจมเด้
เพิ่นน่ะลูกเพิ่นฮ้อง
บ่สั่งเปิดโปงเอาใจพร้อมมื้อเช้า
เขาเห็นเจ้าของเขาก็จะฮ้องจั่งซี้ล่ะหมาหมาน้อย
แม่น
แต่บ้านข้างๆกันบ่มีมั้ง มีบ้านนี่เขาบ่จมตั่ว
บ่บ่นอกหูดอก จมหยังหมาเขายังมา
ทำความ